เอา
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพามานี่พี่น้องเห็นยังวะนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าสิเฮ็ดกินก็ได้สิเอาไปเฮ็ดเป็นสมุนไพรก็ได้ เดี๋ยวสิไปบรรยายอยู่ทางพุ่นดีกว่า
เอาไปครับ อันนี้อยู่วัดใดนี่
วัดป่าพุทธอาณาครับบ้านสว่าง ผู้ใดสิมาปฏิบัติธรรมตอนนี้ครับเพิ่นเปิดให้ปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ
อันนี้โควิดเอาแต่ภายในบ่
ครับแม่นครับ
บ่ทันรับภายนอกกันเนาะ
ได้สิบอกก่อนว่าถึงสิเป็นสมุนไพรมันหน่อยหาได้บ่หลายนี่แต่ว่ามันรักษาโรคได้ครับ โรคโควิดนี่อาจจะเป็นไปได้ครับเปอร์เซ็นต์ รักษาได้ครับ
มีอย่างเนี้ยครับ
อันนี้ใบบักเงาะ
อื้อหือมาแล้ว
ไอ้บ่แม่น
หูดบักกูด
อ๋อหอมบางสีจะเป็นใบบักกูดครับอันนี้คือใบบักกูด อันนี้ยังวะ
อัน ขมิ้น
พี่น้อง
อื้อหือยังมีถาม
เขาเรียกว่าขมิ้นนะครับขมิ้น ขมิ้นนะครับนี่เนื้อยังสมอยู่ อันนี้กับอันเดียวกัน อันนี้นี่เป็นยอดใบบักขามครับพี่น้อง มันสิมีอยู่ประมาณทั้งเบิด เดี๋ยวอีกอันนึง อันนี้บ่ได้ถามทางอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮามาวัดป่าเฮาก็มารีวิวเพราะว่าเฮาสิได้เข้าไปรีวิวในหันนำ นี่มันสิมีแม่น อีหยังเป็นหยังดม
ต้นบักกูด
พี่น้อง อันนี้เป็นหน่วยมันนะพี่น้อง มันสิมีประมาณทั้งเบิดนะครับ
เอานับนับนับ
1 2 3 4 5มีทั้งเบิด5ชนิดเนาะครับเนาะ บัดที่นี่เพิ่นก็จะเอามานี่ เดี๋ยวเก็บก่อน แล้วพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ พี่น้องมาเบิ่งทางพี่
เอาอันนี้อีหยังนี่มันหมอก๋วยเตี๋ยว
พี่น้อง เพราะแต่เฮาไปเบิ่งวิธีแบบ ส่วนผสมมันหันแล้วเพิ่นก็จะเอามาลงใส่ในหม้อ
ทอดดูดยา
เพิ่นใส่หม้อแล้วครับเนาะเพิ่นก็สิจุดไฟตรงแห้งนะครับเพราะว่านี่น้ำก็จะประมาณน้ำจะประมาณหลายครับน้ำต้มยานี่ พอแต่ต้มปั๊บ น้ำร้อนปั๊บควนน่ะมันสิส่ง เข้ามานี่
อ่ะได้ต้องจับให้เบิ่งไงไอ้
เข้ามานี่แล้วก็ไปหั่น อันนี้จะเป็นของผู้ชายครับแต่ว่าทางนี้จะเป็นของผู้หญิง
ไอ้จับให้เบิ่งไง
เพิ่นอาจจะปิดไว้นี่เพิ่นปิดไว้คันเปิดคือไปได้ครับนี่อันนี้นี่อยู่ แล้วพี่น้องตัดไปภาพตอนสัญญาณเขาไปเบิ่งควนทางใน อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่หน้าห้องอบแล้วครับ เราก็นี่ในนี่มันสิมีแต่ควนครับพี่น้องนี่เข้าเมืองกระจกนี่อุ่นนี่หยัง แต่ว่าอุ่นนี่มันบ่ท้องในครับปีครับ
อื้อหอมมาก
นี่ครับ
เอาไปเบิ่ง
พี่น้องอันดับแรกเฮาถอดเสื้อแล้วเฮาต้องให้เกียรตินกพิราบนกพิราบมันนอนอยู่นี่ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยว ถอดเสื้อ ต้องถอดเสื้อพี่น้อง
ไอ้ถอดเสื้อเข้ามาอยู่
นี่ครับโอ้ พอแต่เฮามาเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาเข้ามานี่ปั๊บมันก็สิมีเก้าอี้
ไอ้
หายใจบ่ออก
มันก็สิมีเก้าอี้ มันมีเก้าอี้ไหมเฮานั่ง
โอ้
ไอ้สิตาย
นี่ล่ะพี่น้อง
เอาไอ้
ไอ้เขามาแน่นะครับเนาะ มาแน่ครับหันผู้ใดเขามาครับมาได้นะครับวัดป่าพุทธานา บ้านศรีสว่าง ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังวันเปิดครับโควิดแล้วก่อน
ครับโควิดมันก็ระบาดบ่เซาบ่เลิกครับพี่น้อง ดูแลอยู่บ้านนั่นแหละรักษาสุขภาพดีๆอยากได้กันนี่แหละมีวิธีมาบอกนะครับเนาะว่าอยากอบก็อบเฮ็ดอยู่บ้านต้มกินก็ได้ เฮ้ย ช่วยผู้ใดมากวนยังไงเอ้ยคนกำลังสิบรรยายงานนี่ไปขอ ออกมาหายใจ
คำหยุด แต่ว่าหอมว่ะ
เออหอมครับพี่น้องนี่เฮียกำลังมาแล้ว
ไอ้หอมแต่หันใจบ่ออกออกมาข้างนอกหนาวก่อน
พี่น้องครับนอกอ่ะ ขอเวลา ตากองมาไว้ท่านพี่ก็มาไว้กันเหรอครับ เออแล้วอยู่ไปโดนมันกะบ่มีหยังดิเพราะว่าเขาเปิดอันนี้ออกแล้วก็ปิดไปนี่ไว้น้ำ เต็มเลยน้ำมันไอมันสิขึ้นเรื่องนี้คันถ้าเขาพอเขาเปิดไป น้ำก็เย็นด้วยครับนี่ คือแบบเขาสิบ่ได้มานั่งแช่เด้คันเฮาฮู้ว่านี่น้ำมันเป็นตัวละลายปอดได้
ไอ้บ่เอาไอ้บ่เอา
เป็นตัวละลายปอดได้ นะครับพี่น้อง
ไอ้บ่เอาเงินในนี้
โอเคเอ้ยมีเงินดิว่าจักบาท
เศร้าไอ้
อ่ะพี่น้องเด้อ ก็มาบอกมานี่ซื้อว่า พอดีได้ ฟังไงล่ะ เพิ่นพี่น้องเขาเบิ่งอยู่นั่นเป็นนางเงียบไปจังได เออเบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง
ถ่ายจะคำจวด
ออกจากนี่เมื่อกี้ที่เดียวขาวครับ น้องพี่น้องแล้วไป
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอย่าว่า
พี่น้องครับเนาะ ขอ เอาความสะดวกนะครับเนาะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอ้ย มันฮอน มันฮอนอยู่แล้ว พี่น้องครับขออนุญาตปิดประตูนะครับผม
ไปแล้วครับเจอส่งออกครับ
โอเคเด้อพี่น้องออกมาแล้ว
ลืมตะไคร้ลืมตะไคร้
พี่น้อง
เออทิ้งเออค่า
อันว่างหัน เบิ่งในทางพุ่นเพราะว่ายางผ่านของน้ำบ่ได้สังเกตตรงนี้
ไอ้ตะไคร้ทุกคน
หมองนี้ก็มีส่วนผสมเหมือนกันนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งดีๆมันเป็นหยังนี่
ขมิ้น
ครับ ก็บ่พี่น้องมันสิมีหลายอยู่
นี่ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
แก้ตัวไปก่อน เออพี่น้องเบิ่งผิดพี่พี่พี่ โอ้ยเนาะยางหลายหมองกำลังสาหัวแล้วนี่แดงบ่ค่อยชัดพี่น้อง นี่คือพี่น้องอันที่อยู่ในกระสอบนี่อันว่าหันนี่เป็นส่วนผสมของอยู่ในถุงกัน เออตัวอยู่ของน้ำแต่ว่าตัวนี้นี่ ส่วนผสมตัวที่หานี่พี่น้องคือตะไคร้เด้อพี่น้อง ตะไคร้นี่มันไหลยุ่งอะไรพร้อมเป็นสมุนไพรได้พร้อมต้มกิน
อันนี้ยังนี่ยังนี่
พี่น้องอันนี้บ่เกี่ยวหยังกับบ่เกี่ยวบ่มีหยังกับเขาเลยเด้อนี่
ใบบักหูด
แต่ว่าก็ใบบักหูดใบบักหูดแล้วก็เอาที่เพิ่นเอาไปถิ่มเพิ่นบ่ใส่แล้วซุมื้อนี้ แต่ว่าที่มีแนวใส่มันเป็นของใหม่หมดครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ครับพี่น้องครับก็ บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้องสาหัวก่อน ก็ขออนุญาตไปอาบน้ำนะครับนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
ไอ้ทุกคนกับอดีตเลย ยุ่งมากกระเป๋าเออ